สวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับเข้าสู่ ไบเบิลรูมครับพี่น้องเป็นรายการอีกรายการหนึ่งที่ HolyZone จัดทำขึ้นนะครับเพื่อที่นำถ้อยคำของพระเจ้ามาแบ่งปันมาหนุนใจซึ่งกันและกันนำมาประยุกต์ใช้ครับพี่น้องให้เข้ากับการดำเนินชีวิตในแต่ละวัน วันนี้พี่น้องครับหัวข้อที่สำคัญอีกหัวข้อหนึ่งที่อยากจะแบ่งปันหนุนใจซึ่งกันและกันก่อนอื่นพี่น้องครับให้พี่น้องมีโอกาสได้ดูโลโก้นะชิ้นหนึ่งก่อน เห็นไหมฮะวงกลมเป็นโลโก้อะไรครับทุกคนเดาได้ใช่ไหมครับก็คืออย.นั่นเองความหมายเต็มอย.คือสำนักงานคณะกรรมการนะครับอาหารและยากระทรวงสาธารณสุขครับ แหมพูดถึงอาหารและยาก็ถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับพี่น้องในการดำเนินชีวิตของเราทั้งหลาย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่น้องครับการรับรองนะฮะผ่านอย.ถึงแม้ว่าจะสร้างความน่าเชื่อถือนะครับให้กับผู้ซื้อนะครับหรือว่าผู้บริโภคก็ตามแต่ทุกวันนี้ เรื่องแปลกแต่จริงพี่น้องครับกลับมีอย.แท้กับอย.ปลอมด้วย มีการปลอมปนนะครับเขาเรียกว่าเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์การรับรองสินค้า การปลอมปนเหล่านี้บางครั้งเราไม่สามารถตรวจเช็คได้ถูกไหมพี่น้องถ้าเราไม่สังเกตถูกไหมครับเราไปซื้อสินค้าเราเพียงแต่ดูยี่ห้อใช่ไหมครับกับ คุณสมบัติต่างๆที่เราต้องการนะครับนำมาใช้ แต่น้อยคนที่สังเกตนะครับการรับรองของอย.ถูกไหมครับและในสัญลักษณ์นะครับพี่น้องที่อยู่ใน เครื่องหมายอย.ถ้าพี่น้องสังเกตเขาจะมีตัวเลขเยอะทีเดียวใช่ไหมเป็นแถบยาวๆมีตัวเลขประมาณ13หลักด้วยกัน และแต่ละตัวเลขเองก็มีบทบาทของมันเองนะครับเช่นเกี่ยวกับการอนุญาตรับรองนะครับตั้งแต่ปีพ.ศ.หรือว่าหน่วยงานองค์กรที่รับรองจะมีการกำกับตัวเลขไว้13หลักด้วยกันนั้นหากมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับเราซื้อสินค้ามาแล้วนะครับสินค้าเกิดมีปัญหากับร่างกายของเราสมมุตินะครับเราสามารถที่จะดูที่ฉลากอย.และสืบทราบไปถึงเลยครับตำแหน่งที่ตั้งหรือว่าหน่วยงานองค์กรที่รับผิดชอบสินค้านั้นๆได้ นั่นเป็นมาตรฐานนะครับที่สินค้าแต่ละชิ้นนะครับที่จำหน่ายในประเทศไทยพูดง่ายๆก็ต้องมีการผ่านอย.รับรอง แต่ถ้าว่าสินค้าเหล่านั้นจะต้อง ส่งไปขายต่างประเทศพูดง่ายๆเป็นระดับสากล ก็มีอีกหน่วยงานหนึ่งที่เข้ามารับรองนะฮะสินค้าเหล่านี้นะครับเพื่อให้ได้มาตรฐานระดับสากลนะครับก็คือนี่ครับพี่น้องเป็นอะไรครับ GPM ไม่ใช่นะฮะ GMP แหมผมชอบพูดสลับเป็น GMP พี่น้องครับที่เกี่ยวข้องกับมาตรฐานสากลในการควบคุมนะฮะคุณภาพในการผลิตสินค้า นั่นคือระดับสากลนะครับ ก็มีการควบคุมนะครับสินค้าต่างๆให้ได้มาตรฐานทั้งหมดทั่วโลก ก็เป็นสิ่งที่ดีถูกไหมครับพี่น้องเราสามารถซื้อสินค้าชนิดเดียวกัน ถึงแม้ว่าจะซื้อในต่างประเทศก็อยู่ในระดับมาตรฐานที่เหมือนกันทั้งหมดทั่วโลกนะครับ แต่ถ้าว่าพี่น้องครับถ้าจะพูดถึงการควบคุมคุณภาพ ถ้าเรามองกลับมายังชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเราบ้าง ถ้าเปรียบเทียบกับคริสตจักรเป็นหน่วยงานหนึ่งของพระเจ้า ถ้าเปรียบเทียบเป็นเหมือนกับโรงงานพี่น้องครับในการผลิต เป็นไงนะฮะคือผลิตนะครับคริสเตียนผลิตสาวกของพระเยซูคริสต์ ก็ต้องมีมาตรฐานรับรองที่มาจากพระเจ้าถูกต้องไหมฮะ มาตรฐานรับรองไม่ได้เกิดขึ้นจากเขาเรียกว่า ความคิดนะครับของผู้นำในแต่ละคริสตจักรหรือองค์กร แต่มาตรฐานต้องเกิดขึ้นจากพระวจนะของพระเจ้าเป็นหลักเป็นมาตรฐานเดียวกันทั่วโลกถูกไหมฮะ ผมคิดว่าคริสเตียนทั่วโลกก็ต้องเป็นมาตรฐานเดียวกันเพราะอะไรฮะผ่าน บิดาเดียวกันนะฮะเรามีบิดาองค์เดียวเรามีพระวิญญาณเดียวเรามีบัพติศมาเดียวด้วยนี้ก็ต้องเป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งหมดทั่วโลก วันนี้หัวข้อที่ผมอยากจะแบ่งปันนะครับชื่อว่า GMP ฝ่ายวิญญาณพี่น้องครับและสิ่งที่ต้องอยู่ในมาตรฐานสิ่งที่สำคัญมากสำหรับคริสเตียนก็คือความเชื่อครับ ก็คือคำว่า faith ใช่ไหมครับ F A I T H นะฮะพี่น้อง faith แปลว่าความเชื่อ พี่น้องครับเรามาดูด้วยกัน จะพูดถึงนะครับบุคคลในยุคคัมภีร์ในพระธรรมฮิบรูนะพี่น้องบทที่11ข้อที่2ก็ได้หยิบยกคนที่มีความเชื่อนะครับหลายคนทีเดียวถ้าพี่น้องได้อ่านบริบททั้งหมดนะครับไม่ว่าเป็นอับราฮัมนะครับโยเซฟโมเสสมารีเอโนก อาเบลพี่น้องครับพระคัมภีร์ได้บันทึกว่าคนเหล่านี้เขามีความเชื่อ อ่านด้วยกันพี่น้องครับในฮิบรูบทที่11ข้อที่2บอกว่าโดยความเชื่อนี้เอง นะครับคนในสมัยก่อนก็ได้รับการรับรองจากพระเจ้าชัดเจนนะครับ พระบิดาบอกว่าโดยความเชื่อนี้เองความเชื่อที่เขามีต่อพระเจ้า จึงได้รับการรับรองจากพระเจ้าเห็นไหมฮะ โดยคริสเตียนในยุคปัจจุบันก็เช่นเดียวกันเมื่อเรามีความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ เราก็ได้รับการรับรองจากพระเจ้าด้วยเช่นเดียวกัน วันนี้พี่น้องครับผมอยากจะนำพี่น้องนะครับได้ตระหนักนะครับถึงว่าในเมื่อเรานะครับเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกและเรียกไว้ เราต้องมีการรับรองที่มาจากพระเจ้าด้วย เราไม่ได้ผ่านการรับรองนะครับจากแค่คริสตจักรนะครับที่ออกไปรับรองเราเป็นคริสเตียนหรือรับบัพติศมามาแล้ว1ปีนะครับหลายคนก็ผ่านการรับรองหลายอย่างจากสถาบันการศึกษาต่างๆบางคนเป็นผู้รับใช้ก็ต้องมีใบรับรองใช่ไหมครับจากสถาบันที่เราจบมาก็มีใบรับรองว่าเราได้เรียนจบและ เป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า แต่นั่นเป็นแค่เปลือกนอกเท่านั้นเองพี่น้องครับ การรับรองที่แท้จริงด้านฝ่ายจิตวิญญาณเราต้องรับการรับรองและประทับตราพี่น้องว่าผ่าน โดยองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า และวันนี้พี่น้องครับผมอยากหนุนใจซึ่งกันและกัน จากอดีตที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นอับราฮัมก็ดีพี่น้องครับที่ได้รับการรับรองที่มาจากพระเจ้าจนทั้งได้รับขนานนามฉายาว่าอะไรครับบิดาแห่งความเชื่อ ความเชื่อที่เขาเชื่อฟังพระเจ้าและเชื่อมั่นในฤทธิอำนาจที่มาจากพระเจ้าถึงแม้พระเจ้าจะสั่งว่าให้นำลูกชายของเขาเองนะครับอิสอัคไปถวายเป็นเครื่องบูชาเขาก็ยินดีปฏิบัติตาม และอับราฮัมเองก็สอบผ่านเรื่องนี้ถูกต้องไหมครับ โยเซฟเองก็เชื่อมั่นในนิมิตที่พระเจ้าให้ถึงแม้ต้องผ่านกระบวนการมากมายก็ตามนะฮะพี่น้องติดคุกด้วยใช่ไหมครับพี่น้อง แต่สุดท้ายนิมิตนั้นก็สำเร็จเพราะก็มีความเชื่อ และสุดท้ายเขากลายเป็นเบอร์2ใช่ไหมครับในอียิปต์นะครับรองจากฟาโรห์ ทุกอย่างก็สำเร็จตามนิมิตที่พระเจ้าให้เพราะเขามีความเชื่อในพระเจ้าโมเสสก็เช่นเดียวกัน พระเจ้าสั่งให้โมเสสใช่ไหมครับนำชนชาติของพระเจ้าออกจากดินแดนทาสด้วยนี้พี่น้องครับผมอยากหนุนใจพี่น้องในเมื่อเราถูกกำหนดและถูกสร้าง ให้อยู่ในมาตรฐานที่พระเจ้าต้องการให้เป็น เราเองก็ต้องเช็คซึ่งกันและกันพี่น้องครับแม้แต่คริสตจักรแต่ละแห่งก็ต้องยึดมาตรฐานเดียวกันทั้งหมด ถูกต้องไหมครับไม่ใช่ทุกวันนี้แม้แต่หลักข้อเชื่อ หลายคริสตจักรเองก็ไม่ได้อยู่มาตรฐานเดียวกันเป็นเรื่องแปลกแต่จริงนะครับ ผมอยากหนุนใจพี่น้องครับทุกคนต้องมองกลับไปที่และกฎหมายและกฎเกณฑ์ของพระเจ้าและวันนี้สิ่งที่ผมอยากจะเน้นเป็นพิเศษก็คือเรื่องความเชื่อพี่น้องครับความเชื่อที่ประกอบด้วยคำว่า FAITH นะ faith ก็คือความเชื่อเป็นคุณภาพนะครับหรือเป็นมาตรฐานนะครับเดียวกันทั่วโลกเมื่อคริสเตียนมีความเชื่อในมาตรฐานที่ถูกต้องตามพระวจนะของพระเจ้า เรามาดูพี่น้องครับผมจะแยกนะครับคำว่า faith ออกเป็นคำๆไปนะครับตัว F นะครับตัวแรกผมให้ความหมายคำว่า full F นะ ULL ก็คือ full คือ ความเชื่อที่บริบูรณ์และก็เต็มเปี่ยมแหมพี่น้องชอบไหมฮะ เหมือนเราเติมน้ำมันรถใช่ไหมครับหรือเติมแก๊สนะเวลาเลี้ยวเข้าไปแหมเราเองก็อยากให้มันเต็มถังถูกไหมครับยิ่งมีน้ำมันเต็มถังมากแหมดีที่สุดครับไปไหนก็ไปได้ไกลแล้วก็อุ่นใจด้วยเช่นเดียวกันการดำเนินชีวิตพี่น้องครับติดตามองค์พระเยซูคริสต์เราอาจต้องเจอปัญหา ผ่านระยะทางนะครับในการมีชีวิตในแต่ละวัน เราเองต้องมีความเชื่อที่เต็มอยู่ตลอดเวลาอีกไหมครับต้องมีการเติมให้เต็มอยู่เสมอเหมือนที่พระเจ้าก็เปรียบเทียบนะฮะเราต้องมีอะไรฮะน้ำมันตะเกียงที่พร้อมอยู่เสมอและต้องมีน้ำมันตะเกียงสำรองด้วยเช่นเดียวกันความเชื่อสำรองต้องมีพี่น้องครับก็เรียก อะไรนะก๊อก1ก๊อก2นะครับเมื่อก่อนขี่มอเตอร์ไซค์นะครับก๊อก1หมดใช่ไหมครับเราก็มีเปิดก๊อก2อีกเช่นเดียวกันคริสเตียนเองก็ต้องเพิ่มเติมความเชื่ออยู่เสมอทุกๆวันเราใช้ไปทุกวันนะพี่น้องถูกไหมเหมือนน้ำมันนะครับขับไปขับมาน้ำมันก็ถูกใช้ไปเรื่อยๆแก๊สถูกใช้ไปเรื่อยเผาผลาญไปเรื่อยเพื่อให้รถนะครับมีพลังงานและขับเคลื่อนไปได้เช่นเดียวกันชีวิตด้วยความเชื่อของเรานะครับต้องผ่านอุปสรรคปัญหามากมายมีการขับเคลื่อนตลอดเวลาในแต่ละวันแต่ละวันก็ต้องใช้นะเชื้อเพลิงฝ่ายวิญญาณนะก็คือความเชื่อแต่ความเชื่อถ้าน้อยพี่น้องครับก็มีปัญหาถูกไหมครับหลายคนเป็นเหมือนกับรถยนต์ที่แหมเข็มน้ำมันตกไปที่ขีด E นะครับแต่ก็ยังดันทุรังพี่น้องครับขับไปนะโดยไม่ แวะปั๊มนะฮะเชื้อเพลิงฝ่ายวิญญาณเลยนะพี่น้องครับอยากหนุนใจวันนี้มาดูนะครับบุคคลคนหนึ่งนะครับที่รับการเติมเต็มนะอยู่ตลอดเวลาถึงแม้ว่า เส้นทางในการรับใช้ดูเหมือนกับเจออุปสรรคปัญหามากก็ตามแต่ก็ยังมีความเชื่อที่เต็มล้นนะครับด้วยฤทธิ์อำนาจที่มาจากพระเจ้า พี่น้องครับเปิดด้วยกันในพระธรรม2โครินธ์นะครับบทที่12ข้อที่9เปิดตามนะครับพระธรรม2โครินธ์บทที่12ข้อที่9กล่าวว่าแต่พระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่าการที่มีคุณของเราก็พอแก่เจ้าแล้วเพราะความอ่อนแอมีที่ไหนเดชของเราก็มีฤทธิ์ขึ้นเต็มขนาดที่นั่น เป็นคำพูดของอาจารย์เปาโลพี่น้องครับ ความอ่อนแอเกิดขึ้นปัญหาเกิดขึ้น แต่อาจารย์เปาโลสามารถที่จะกลั่นนะครับถ้อยคำของพระเจ้าด้วยความเชื่อนะเหตุฉะนั้นข้าพเจ้าจึงภูมิใจนะในบรรดาความอ่อนแอของข้าพเจ้าทุกวันนี้พี่น้องภูมิใจไหมครับ ในขณะที่เรานั่งร้องไห้กับพระเจ้าดูเหมือนอ่อนแอพี่น้องครับแต่ขอบคุณพระเจ้า เมื่อเราอยู่กับพระเจ้าพระเจ้าเล้าโลมจิตใจด้วยฤทธิ์อำนาจแห่งพระวจนะพระเจ้าเพื่อฤทธิ์เดชของพระคริสต์จะได้อยู่ในข้าพเจ้า ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับเราต้องมีประสบการณ์ผ่านพระวจนะของพระเจ้าในเรื่องนี้ด้วย ความอ่อนแอพี่น้องครับที่เกิดขึ้นแต่เมื่อความอ่อนแอนี้อยู่กับพระเจ้า อยู่ในสายพระเนตรของพระเจ้าและเราเองก็อธิษฐานทูลขอต่อพระเจ้า บางครั้งความเชื่อมันหมดไปพี่น้องครับ เราสามารถอธิษฐานทูลขอความเชื่อนะด้วยความเชื่อนะคำนี้น่าสนใจนะทูลขอความเชื่อด้วยความเชื่อ และเชื่อมั่นว่าพระเจ้าจะเติมความเชื่อกับเราถึงแม้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในยุคปัจจุบันนี้แม้ว่าจะสถานการณ์ในบริษัทที่เรากำลังมีปัญหาสถานการณ์นะในครอบครัว แต่เราสามารถยืนหยัดได้ด้วยฤทธิ์อำนาจที่มาจากพระเจ้าพระคัมภีร์บอกว่าอะไรครับ เพราะความอ่อนแอมีที่ไหนเดชของเราก็มีฤทธิ์ขึ้นเต็มขนาดที่นั่นเอเมนไหมครับ เพราะฉะนั้นขอพระเจ้าสิครับพี่น้อง ขอความเชื่อให้เต็มเปี่ยมอยู่ตลอดเวลาถึงแม้พี่น้องกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ทุกข์ยากลำบากใจก็ตามอย่าอ่อนกำลังไปโดยที่ไม่ทูลขอความเชื่อที่มาจากพระเจ้า เพราะฉะนั้นพี่น้องครับต้องสวนกระแสความรู้สึกด้านเนื้อหนังนะครับ ถ้าเป็นคริสเตียนพี่น้องครับที่ก้ำกึ่งนะครับเป็นคริสเตียนที่ก้ำกึ่งระหว่างด้านจิตวิญญาณกับด้านเนื้อหนังหลายคนพอเกิดปัญหาเจออุปสรรคหลายคนอ่อนกำลังแบบประเภท ล้มลงเหยียดยาวพี่น้องครับไม่สามารถลุกขึ้นมาได้ แต่คริสเตียนนะครับที่เข้าใจพระลักษณะของพระเจ้าเข้าใจพระวจนะของพระเจ้าอย่างอาจารย์เปาโลก็แนะนำใช่ไหมครับถึงแม้ว่าท่านจะมีปัญหาเยอะนะครับบางครั้งอ่อนกำลังทีเดียวแต่ก็ท่านก็เชื่อว่าท่ามกลางความอ่อนแออ่อนกำลังนั้น ถ้ายังยึดมั่นในพระวจนะของพระเจ้ายึดมั่นในการทรงสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าพระเจ้าจะเพิ่มเติมฤทธิ์อำนาจของพระองค์ให้เต็มเปี่ยมตลอดเวลาเอเมนไหมครับพี่น้อง นั่นเป็นตัวแรกนะครับพี่น้องเรามาดูตัวที่2นะครับพี่น้อง